สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับมื้อนี้เอ้าบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับมาพี่น้องมากินแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานเบิ่งตักให้พี่น้องเบิ่งแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานฮ้อนๆครับพี่น้องกับตำบักถั่วใส่กับปิ้งหนูตัวนึงครับพี่น้องปิ้งหนูตัวนึงโอ้ถึก <laughs> ถึกน้ำตำบักถั่ว <laughs> เอ้าน้องสาวปิ้งให้ครับพี่น้องพี่เอาหม้อมาไว้นำพี่น้องแกงไข่มดแดงใส่กับผักหวานนี่ยังฮ้อนๆอยู่ใส่กับข้าวเหนียวมาแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับบ่เว้าหลายใหญ่ห่างบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้มาก็จวดจาดโลดใส่แซ่บๆโอ้ฝูงบินต่ำฝูงบินต่ำคือกวนแท้เนาะ <laughs> เออมาพี่น้องมาบ่ได้กินไข่มดแดงโดนเติบแล้วอืมแกงใส่ผักหวานแม่นแนวครับอืมอืมลองข้อขนาดปิ้งหนูอันปิ้งหนูเอือบหัวสิงไข่อืมนัวหัวหัวอืมมันคือวนแท้น้ออืมไข่มดแดงแต่ว่ามันบ่ตรงปานใดอืมฮ้อนฮ้อน <laughs> คำนี้ฮ้อนฮ้อนเอาผักหนอกมากลับเด้อพี่น้องมื้อนี้ผักหนอกหรือว่าใบบัวบกบางหม่องเพิ่นเอิ้นว่าใบบัวบกเนาะบ่าวท้าวก็เอิ้นผักหนอกโลดแล้วนี่กลับกับตำถั่วก่อนจักหน่อยอืมอืมกรอบดีแท้อืมหัวสะอำมัน อืมน้ำแตกปุ๊บๆพี่น้อง แต่ว่าไข่บ่ตรงปานใด โอ้ย ฮ้อน แกงใส่ผักหวาน มันจะออกหวานๆสมชื่อผักอีหลี ออกหวานๆมันๆ บ่ อืมหนังหมู กรอบดีมัน อืม ว่ามัน ว่ามันหมูหันตัวนี้เบิ่ง มา ใส่สลัดพันจักหน่อย <coughs> โอ้ลมเย็นดี อืม ใส่น้ำมัน ต้องมีแนวสด <coughs> ต้องมีแนวสดรองลงไปนะมันจังบ่แข็ง อืม ลองกินคำหน่อยมันก่อน <laughs> มันจะได้อรรถรสทำได้ อ๋อ แนวหากินยากเลยพี่น้องเพราะว่า อาหารชั้นสูง แกงไข่มดแดง แกงไข่มดแดงแล้วยังบ่พอเลย <coughs> หายากอีกอันหนึ่งก็คือ ผักหวานป่าเนี่ยครับ อืมเอาหยังเนาะ ไต่ห่มรู้สึกว่ามันขึมจังหน่อยพี่น้อง <coughs> ว่านนี่ใส่หนวดปลาหมึกโอ้ย คักอีหลีพี่น้อง แบบว่า <coughs> กรอบ อืม ใช่ครับมาละ หมากผักไส้นี่นะ อืมสลัดกรอบทั้ง คนละพันนะพี่น้องครับตัวนี้ <coughs> นี่อีกพันหนึ่ง ตัวนี้ก็อีกพันหนึ่ง กรอบแห้งเลยตัวนี้ มาแล้ว <laughs> มาแล้ว อืม บ่ได้ลอง <coughs> บ่ได้ลองเฮ็ดเบิ่งจักเทื่อพี่น้อง แกงใส่ผักหวานแบบว่าเฮ็ดลงคลิปนะ แซ่บดี เฮ็ดกินก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเดะล่ะ <laughs> มีแต่ก้อย เออ <coughs> ย่างหนูน้องสาวมักนี่โอ้ สุดยอดอีหลีเออ พู้นน่ะเหลืองๆงามๆพี่น้อง ว่ามันหมูหัน อืม เบิ่งก่อนนะ อืม อืม หอมหอมผักอีตู่เลย โอ้ น้ำเบิดน้ำเบิด น้ำสดอยู่จังนอนพี่น้อง <coughs> โอ้กินลงไปอยู่ปานนี้ห้องโอกโอกอยู่ อืม บ่ถือถาดบ่คือจังได๋ น้ำสดก่อน โอ้ เอาเอามาตักน้ำพี่น้อง <laughs> ใส่ พู้นน่ะโอ้ มันคือเป็นก้อนเอา ก้อนก็ใส่ก้อนเนาะพี่น้องเนาะบ่บ่ได้กินโพเด้พี่น้อง <laughs> อืม ฮ้อน โอ้ หันเข้าป่าครับมื้อนี้ <coughs> เข้าป่าขึ้นโคกแล้วได้อั่น <laughs> มดแดงเด้ ปกติลงน้ำลงทะเล เดี๋ยวอีกจักมื้อ หันอั่น บ่แม่นบ่แม่นลงทะเลพี่น้อง สิกิน เขาเอิ้นว่าจั่งใดมันบ่แม่นทะเลเด้ กุ้งแม่น้ำ ปลากล้ามใหญ่ๆ ไข่บ่ทันตรงครับ พุ่นแล้ว ฝนตกห้วยพอดี อืม <coughs> หายเติบเลย คุณน่ะ ไข่ หนูก็ครับพอดีแต่แหม แต่ว่าหนังก็กรอบดีฮะ อืม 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 อืมมันมัน อืม สวดเห็นเบิดกันพี่น้อง แนวหายากเลย อืม ยังดัง ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง ยังใช่ก่อน <coughs> อืม มาก่อน อืมอืม อืม ลมกับวีวีดีขนาด อืม คักพี่น้อง โอ้ โอ้ ซดน้ำล่วงดีขนาด <laughs> โอ้ ดนๆกินเทื่อครับ แกงใส่กับอัน ผัก ผักหวานป่า แซ่บๆนะครับ โอ้ ผักบ่ค่อยได้แตะเลยมื้อนี้ เอ้า บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ ก็ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ รอบหน้ามื้อนี้ฟ้าวจักหน่อย <laughs> บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องชมนะครับ แกงก็บ่ยากครับ ใส่ เครื่องปรุงก็สิมี ปลาแดก ชูรส ใส่ตำหัวหอมใส่กับบักพริกนำจักหน่อย แล้วก็ใส่ ไอ้ผักอีตูนะครับผักอีตูลงไปนำนะครับ แล้วก็ปรุง เพิ่มแล้วแต่นะครับ ว่าเฮาสิเพิ่มหยังใส่นะครับ แต่ว่าสูตรบ้านเฮือนบ่าวท้าวนี่ก็คือเฮ็ดแบบนี้ แค่เอาผักหวานใส่นี่มันก็ออกรสหวานคือคือมาแล้วนะครับ พี่น้อง มันสิออกหวานๆมันๆนี่โอ้ แซ่บคักเลยครับพี่น้อง แกงไข่มดแดงใส่กับผักหวานนี่เอาคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวมื้อนี้ก็อยู่ คมไผ่คือเก่าครับพี่น้อง เพราะว่าออกไปทางนอกนี่โอ้แห้งแล้งหลายนะครับ เบิดแต่ยามมื้อแลงนี่ไป น้ำทงน้ำน้ำน้ำทงน้ำไหนาเนี่ยมันสิมีเขาเอิ้นว่า มีโฮมนะครับบรรยากาศยามมื้อแลงแดดลมลมตกนี่มันก็กำลังพอดีนะครับ แต่มื้อนี้เอาหม่องนี้ครับพี่น้องลมจักหน่อยนะครับ ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับคลิปนี้มักกะไลถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ